สวัสดีครับอยู่กับผมลูกพี่เมฆกับจัดทีมใหม่ให้คนดูวันนี้ลุยกันต่อนะครับ วันนี้เป็นทีมที่จริงๆค่อนข้างที่จะ full แล้ว แต่ว่าอยากจะปรับเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีงบประมาณอยู่ 700M ท่านผู้นี้ส่ง ขอความช่วยเหลือมาที่แฟนเพจของผมนะครับ ผมขออนุญาตเปิด นะว่าเขาพิมพ์อะไรมาบ้างนะครับ นี่คือคุณธนโชติ กิจสกุลขออภัยทัชพลกิจสกุลอ่านยังไงเป็นธนโชติจะบ้า ทัชพลกิจสกุลอ่านผิดแล้วขออภัยนะครับ เขาบอกว่าต้องเสริมอะไรเพิ่มไหมครับ งบ 700M บวกบวกเล่น Head to Head เป็นหลัก Manager บ้างขอบคุณครับ งั้นเราลุยกันที่ Head to Head เป็นหลักนะครับ ใครที่อยากจะให้เราจัดแบบนี้ส่งมาที่แฟนเพจแล้วเราก็จะเลือกนะครับ แล้วก็มาจัดกัน ใครที่ผมตอบว่าเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปให้นะครับ นั่นแสดงว่าผมจะทำให้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นรอสักนิดหนึ่งรอสักนิดหนึ่งนะครับ เรามาเริ่ม ดูทีมกันก่อน ด้านหลังของผมนี่คือทีมที่เขา มีอยู่แล้ว แล้วก็มีงบประมาณอยู่ประมาณ 725M ถึง 7,000 7ถึง 750M นะครับ สิ่งหนึ่งเลยคือ ทีมเขาดีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนแน่ๆ คือน่าจะสัก 2-3 ตำแหน่ง เพื่อเป็นตัวเลือกให้ท่านผู้ชมนะดูว่าควรจะไปทางไหนต่อนะครับ 700M ชาบีอลอนโซเอาออกก่อนได้ไหมครับ ราฟินยาเอาออกก่อนนะเดี๋ยวเราขอดู 2 ตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ ไม่ได้แปลว่าเราจะ เปลี่ยน 2 ตำแหน่งเลย แต่ว่า CDM เนี่ย ผมว่าอลอนโซเขาช้าไปแล้วสำหรับใน Head to Head CDM ตอนนี้เนี่ย ผมแนะนำแค่ 2 ตัวผู้เล่นนะครับ คือคุณอาจจะต้องขยับไปโลธามาเทอุสเลย หรือถ้าคุณชอบสตีเฟนเจอราร์ด มันสไตล์เดียวกับอลอนโซครับสตีเฟนเจอราร์ด แล้วก็เป็น แต่ว่ามัน work rate มันเป็น high high นะครับ มี long shot taker มี long passer วิธีการเล่นเกมรับ awareness ต่างๆ การตัดบอลโดยเฉพาะ skill boost ที่เป็น intercept นะครับ จะมีความคล้ายกับทางด้านของตัวชาบีอลอนโซมากๆ ถ้า ชื่ออะไรนะ ขอดูอีกทีเดี๋ยวผิด ถ้าคุณทัชพลอยากเล่นตัวคล้ายๆเดิม แล้วมีความคล่องแคล่วมากขึ้น วิ่งเร็วมากขึ้น มีการปะทะและมีลูกยิงไกลที่ดีขึ้น เจอราร์ดตอบโจทย์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือโลธามาเทอุส โลธามาเทอุสเนี่ยจะเป็นตัวที่ วิ่ง รวดเร็ว ตัวเล็ก แล้วก็มีการเข้าปะทะที่ค่อนข้างแม่นยำ รุนแรง แล้วก็แม้ว่าตัวจะเล็กแต่เหลี่ยมบอลในการเข้ามักจะแย่งบอลได้ ข้อเสียของเขาก็คือตัวเล็กเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่า ลูกกลางอากาศ ไม่ว่าลูกเตะมุมลูก corner หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเป็นจุดบอดของทีมที่ฝั่งตรงข้ามจะกดมาที่เขาแล้วมันก็จะโดนโหม่งได้ง่ายขึ้น ตัวเขามี solid player มี dive into tackle มี long shot taker ถ้าโลธามาเทอุสผมการันตีได้ว่า manager ก็เล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันเก่งเหมือนกันนะครับ skill boost เป็น holding work rate high high คล้ายกับตัวของเจอราร์ดเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการส่งบอลแย่งบอล ค่อนข้างที่จะดีกว่า แต่ถ้าเป็นเรื่องยิงแถว 2 หรือยิงไกลเจอราร์ดจะดีกว่านะครับ ถ้าให้ผมเชียร์ ผมจะเชียร์โลธามาเทอุสเพราะว่ามันจบนะจุดๆนี้ แล้วก็สามารถเล่นได้ในโหมด Manager ด้วย โลธามาเทอุสอยู่ที่ 350M นะครับ มันก็จะหลุด ไปครึ่งหนึ่งอะสำหรับตัว เงินที่มีอยู่อ่ะ 350M แล้วนะ มาดู RW นะครับ มาดู RW แต่ถ้าเป็นเจอราดเนี่ย คุณลองคิดดูนะ ถ้าเป็นเจอราด ก็จะเหลืองบประมาณเพิ่มอีก 100M เพราะเจอราดอยู่ประมาณ 240M ก็จะมีอยู่อีกประมาณ 500M ใช่ไหม ลองเลือกดูนะครับ 2 ทางเลือกนี้นะครับ อันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่า เฮ้ย มันเล่นได้ แต่ว่าคุณอยากเล่นแบบไหนนะครับ RW นะตอนนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเอาออกไปมันคือราฟินญาเนาะ ราฟินญาเนี่ย skill boost เป็น ball control แล้วก็ work rate เป็น high high มี long shot taker มี speed มี playmaker การจ่ายบอลดี crossing ก็ดีนะครับ ตัวที่มันเหนือกว่าทางด้านของ ราฟินญาแบบโดยตรงเลยนะ ก็คือ เดี๋ยวผมดูให้ ผมรู้สึกว่า มันมีตัวที่น่าสนใจแต่ว่ามันแพงเกิน นะครับ อย่างเลโอเนลเมสซี่ตัว TS นะครับ เป็น ball control เหมือนกัน แล้วก็ ความคล่องแคล่วในการเล่นอ่ะมันเยอะกว่า และที่สำคัญคือตัว 433 Holding อ่ะมันมีตัวเกมรับอยู่แล้ว อย่างคุณมีเปียโลมีมาเทอุสที่คอยเล่นเกมรับรอง RW อยู่แล้วเนี่ย ถ้าคุณเล่นลาฟินยาอีกอ่ะ ลาฟินยามันเป็น high high อ่ะมันมักจะลงมาต่ำใกล้ๆกับทางด้านของเปียโลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าอยาก เล่นสวนกลับดีๆ หรือว่า มีตัวที่คอยประคองอยู่ด้านบนเลโอเนลเมสซี่ตัว 112 นะครับ ตัว ball control เหมือนกัน speed ก็ อันจริงๆ speed ปลายดูจะด้อยกว่า แต่เรื่องอื่นดีกว่าทุกอย่าง เท้าดี แล้วก็ตัว work rate high medium ด้วย skill play finesse shot long shot taker playmaker outside foot ที่สำคัญคือ ตอบโจทย์ใน manager ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเลโอเนลเมสซี่ตัวนี้ นะครับเมสซี่ ตัว 112 ตัวนี้ นะครับ ในเกมราคาอยู่ที่ 235M เมื่อกี้เนี่ยเสียไปแล้วกับมาเทอุส300 ใช่ไหม 350 350 ไปอีก 235 235 เท่ากับว่า คุณจะเสียไปแล้ว 585M จะอยู่เหลืออยู่ประมาณอีกสัก100กว่า M โดยประมาณ แต่ถ้าคุณเล่นเจอหลาดคุณจะเหลือ 200 กว่า M โดยประมาณนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยด้านขวาผมมีตัวเลือกให้ก็คือ ตัวอย่างเมสซี่นะครับ หรือ ในตัวที่ลักษณะเดียวกันก็คือ ตัว อังเคิลดิมาเรีย 112 ที่เป็นตัว flashback ปะเอ้ยตัว what if ตัว what if นะครับ ตัว what if ก็จะเป็น high medium เหมือนกัน แล้วก็ เปิดบอลดีนะตัวเนี้ยนะครับ คือเรามีมาโก้ฟันบัตเทนแล้วบางทีเราอาจจะอยากเล่น ในสายเปิดโหม่งบ้าง นี่อังเคิลดิมาเรียตัวเนี้ย 150M เอง อันเนี้ยก็ถือว่าดีนะครับ ลองเลือกดู ถ้าคุณเล่นอังเคิลดิมาเรีย คุณจะมีเงิน เหลืออีกโหเยอะเลย 350 บวก 150 ใช่ไหม4คุณจะเหลืออีก 200M ถ้วนๆ โดยประมาณ 200M ถ้วนๆเนี่ย มันจะเอาไปเลือกใช้ได้กับผู้รักษาประตูกับกองหลังอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวขออนุญาตดูผู้รักษาประตูและกองหลังให้ จริงๆมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าณตอนนี้เนี่ยกองหลังอะ เดซายี่เล่นได้ มอร์ดิดี้ก็ยังเล่นได้ ไอตัวที่ มันน่าเปลี่ยนก็คือผู้รักษาประตู เดี๋ยวขอดูงบประมาณหน่อยนะครับ ตอนนี้งบประมาณผู้รักษาประตู เหมือนจะ โอ้โหเดี๋ยวนะ ฟานเดอร์ซากับราคา มีหนึ่งตัวที่เล่นได้เลยครับ แล้วก็ดีด้วยทั้ง Head to Head และ Manager ก็คือ ตัวดาวิดซีแมนนะครับ ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 230M ถึง 240M ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณเลือกเล่นอังเคิลเดียมาเดีย ผมคิดว่าคุณมีเงิน ในการขายราฟินยาในการขายตัว ชาบี้อลอนโซเปลี่ยนได้ครับ ตรงนี้เป็นซีแมนครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ bug ด้วยแอบ bug ทั้ง Manager ทั้ง Head to Head นะครับ Skill Boost เป็น Number 1 ดาวิดซีแมนตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็เล่นได้ทั้ง 2 โหมดนะครับ โดยรวมตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่า ทีมคุณแม่งลากได้ยันแบบ แชมเปี้ยน rank ล้าน2ล้าน3ง่ายๆเลยนะครับสำหรับถ้าจะเล่นชุดนี้ ผมคิดว่าเปียโรมาเทอุสเนี่ยอยู่และสำหรับเกมรับตรงกลางเดอะบอยเล่นเกมลุกพอนะครับ ส่วนแดนหน้าโรนัลดินโญ่ก็แข็งจ่ายบอลดี เลี้ยงดี ฟานบาเทนรอยิงในจังหวะที่เพื่อนส่งมาให้ ตำแหน่งเขาจะดีนะครับในการยืนแล้วก็พลิกแล้วก็ยิง ส่วนดิมาเรียได้ทั้งเลี้ยงได้ทั้งยิงแล้วก็ได้ทั้งเปิดโหม่งด้วย เพราะว่าค่า crossing เขาสูงมากๆนะครับ ส่วนแผงหลังไม่น่าเป็นห่วงแล้วซีแมนถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์นะตอนนี้ คิดว่าน่าจะครบถ้วน สำหรับการเปลี่ยนแปลงทีมสัก 3 ตำแหน่งแล้วก็ให้มันดีขึ้น ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ ก็รอเงินสัก 4-500M เปลี่ยน CM อาจจะเป็น ตัวอย่างจูดเบลลิงแฮมตัว UTOTS ตัวทองแต่มันแพงมาก ถ้ามันไปไม่ถึงเนี่ยก็อยู่ที่โฟฟาน่าเก่งนะครับโฟฟาน่า114 อยู่ประมาณ 600M เล่นได้ ส่วนด้านขวาเนี่ย RW ถ้าจะเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์จริงๆ มันมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะ ตอนนี้คือแจซินโยในราคา 500M กับทางด้านของเมสซี่ 2,000M ซึ่งราคามันเวอร์เกิน ถ้าคุณเปิดได้ เปิดแพ็คได้ค่อยเปลี่ยนละกันนะครับตอนนี้ฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครที่อยากจะให้จัดทีมให้แบบนี้เหมือนเดิมครับ พิมพ์เข้าไปในแฟนเพจมังคุดเกมเมอร์ message เข้าไปเลยเดี๋ยวผมเลือก และถ้าผมตอบกลับว่าเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปให้ก็รอคลิปสักนิดนึงสัก 2-3 วันเดี๋ยวจะทำให้นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ